สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้ SMMTV สถานีข่าวกีฬา 24 ชั่วโมง รู้ลึกรู้จริงรู้ทุกสิ่งกีฬาโลกครับนำหนึ่งรายการใหม่มาฝากคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบบอลไทยพลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับกับรายการสายด่วนบอลไทย ซึ่งเราจะนำไฮไลท์การแข่งขันครับคู่ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม เรามาเริ่มกันที่กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วครับเปิดรังของตัวเองที่ SCG Stadium ต้อนรับการมาเยือนของสุภาพบุรุษวงจาก Army United ครับทีมอันดับ 10 จากปีก่อน ปีที่แล้วนี้เจอกัน 2 ครั้ง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนี้ชนะได้ทั้ง 2 นัดเลยนะครับ สำหรับในเกมนี้ครับออกสตาร์ทมาได้เพียงแค่ 3 นาทีเท่านั้นครับสาวกกิเลนผยองก็ได้เฮกันลั่นครับ นี่ครับจังหวะยิงประตูขึ้นนำของทางด้าน SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ เป็นคนนี้ครับเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา 3 นาทีนี้ได้เฮแล้วครับกองเชียร์ และในนาทีที่ 38 ครับสาวกกิเลนผยองได้เฮกันอีกครั้งครับดัสกรทองเหลาแทงจังหวะนี้ให้ดักโนเซียก้าหลุดเข้าไปและยิงผ่านมือของทศพรศรีเรือง เป็นประตูขึ้นนำครับ2-0 สวยจริงๆครับจังหวะนี้การผ่านบอลของ ดัสกรทองเหลาให้กับ ดักโนเซียก้า จากนั้นครับในนาทีที่ 75 ของเกมการแข่งขันลินิมันมงจังหวะนี้และวีระเกิดพุทธาปัดออกมาได้แต่ไม่พ้นครับทาตีสีหาแปรเข้าไป ไล่ขึ้นมาแล้วครับ1-2 ถือว่าเป็นประตูจุดประกายความหวังให้กับกองเชียร์เลยทีเดียว สกอร์ไล่ขึ้นมาครับ1-2 แต่ว่าก็ไม่ทันครับ สิ้นเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินในเกมนี้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับสามารถเก็บ 3 คะแนนเต็มในบ้านได้เป็นเกมแรก ของศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก โดยการเอาชนะ อาร์มี่ยูไนเต็ดไป2-1 ครับ นี่ครับดักโนเซียกาทำประตูที่ 2 ให้กับทีม มากันที่อีกหนึ่งสนามครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามีนบุรีครับ BEC เทโรศาสนาครับพบกับรองแชมป์เก่าครับชลบุรี เกมเริ่มเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นครับอมรธรรมนามครับหลุดเข้าไปยิงให้ BEC เจ้าถิ่นครับ นำก่อนเลยครับ1-0 ดูการดีใจครับแบบนี้ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับชลบุรีโดนไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นครับ ทางด้านของชลบุรีครับก็พยายามที่จะเปิดเกมเข้ามา แต่ว่าในจังหวะโต้กลับของ BEC เทโรศาสนะจังหวะนี้ครับมา ทางด้านของสินทวีชัยหทัยรัตนกุลครับผู้รักษาประตูของชลบุรีออกมาพลาดครับ แล้วก็เป็นคลิวตันซิวาครับยิงเข้าไป 2-0 แล้วครับ7 นาที 2 ลูก แต่ว่าชลบุรีครับ ไม่ยอมง่ายๆครับสามารถมาทำประตูไล่ขึ้นมาได้สำเร็จครับจากการยิงของซุปเปอร์สตาร์ จากประเทศอินโดนีเซีย อิวานบรัสดิม เกมเหมือนจะจบที่ 2-1 ครับแต่ว่าชลบุรีครับ ไม่ยอมง่ายๆอีวานบอสโควิดทำประตูนาทีที่ 90 ครับตีเสมอให้กับชลบุรีเป็น2-2 จากจะได้ 3 แต้มครับ BC เทโรศาสนะ ต้องแชร์กันไปครับคนละ 1 แต้ม เดี๋ยวเรามาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก 2013 ครับประจำวันเสาร์ที่ 2 มีนาคม BC เทโรศาสนาครับเสมอกับชลบุรี FC 2-2 โอสถสภา M150 ครับเสมอราชบุรีมิตรผล FC 0-0 สมุทรสงคราม FC ครับพ่ายให้กับพัทยายูไนเต็ด 0-2 SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเอาชนะอาร์มี่ยูไนเต็ดได้ 2-1 และอินซีเพื่อนตำรวจครับเอาชนะแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-0 สำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ และช่วงหน้าครับเรามาชมไฮไลท์ของศึกฟุตบอลดิวิชั่น 1 และดิวิชั่น 2 กัน